สงสัยไหม
รถอะไรอ่ะ
รถจีนคล้ายๆรถจี๊ปอ่ะ
ไม่เห็นหรือเปล่า ใช่เหมือนรถจี๊ป
มี คาราวานเลยเดี๋ยวมาอีกมาข้างหลังเต็มเลยเดี๋ยวรอดูก่อนลูกใจเย็นดูคันหน้าก่อน เดี๋ยวนะให้ดูนะตอนที่มาแซงนะมันเหมือนรถไอ้นี่รถจี๊ปอะเขาบอกว่าเป็นรถที่เลียนแบบรถไอ้เนี่ยรถ four wheel พวกไอ้ คล้ายๆพวก Sport Rider พวก Land Cruiser คล้ายๆจี๊ปอะ อันนี้คันแรกนะเมื่อกี้แซง <laughs> นึกว่าตามตูดแล้วนะ
ใจเย็น
โอ้เสียวคือเขายังไม่รู้จัก Need for Speed ของประเทศไทยไงนาต้าไม่อยากโชว์ step ไงเด็กแม่ฮ่องสอนโค้งยิ่งกว่านี้ยังได้เลย หนูเชื่อไหมลูก
ขนาดนั้นเลย
นี่เดี๋ยวเราแต่ดักหน้าเนี่ยมีเรื่องเลย นี่คือปล่อยให้อ่อยให้แซงไงเดี๋ยวดูข้างหลังลูกเดี๋ยวให้ดูแซงข้างหลังมาเพียบเลยว่ะ
ไหน
นี่ยังไม่รู้จักตำรวจไทยนะตั้งด่านเงื้อไปแถว เดี๋ยวดูข้างหลังข้างหลังข้างหลังหนูดูกระจกหลังกระจกข้างนี่ลูก
เขาขับเร็วอ่ะ
นะฮะ นี่นะ นี่นะ
อืมเห็นอยู่
มันคล้ายๆรถจี๊ปเลยว่ะ เดี๋ยวนะจะให้มาแซงนะ เอ้ยเดี๋ยวนาต้าจะให้เขาแซงนะพูดเป็นเจ้าบ้านที่ดีหน่อยเขาอุตส่าห์มาเที่ยวเป็นขบวนแรลลี่กัน โอ้แต่มันสวยมากเลยนะนาต้าดูแล้ว คล้ายๆกับเบนซ์เลยอะแต่มันไม่ใช่อะลูกคันหลังน่าจะเบนซ์อยู่ อ่ะเดี๋ยวต้าจะหลบซ้ายนะลูก เราให้เขาแซงหน่อยเรามีน้ำใจคนไทยมีน้ำใจ นี่ลูกลูกเราดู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 ลูกดูลูกดูลูกขวามือนี่นี่ขวามือสิลูก
ไป ขวาขวา ไหนอ่ะมายัง
นี่ไงมาแล้วกำลังมา ซูมให้เขาดูดู
อ๋อ
โอ้ เบอร์13แสดงว่ามาเป็น10คันแน่เลย นี่คือนาต้าอ้อยไงแต่นาต้าจะพาไปร่อนในแม่ฮ่องสอนจะได้รู้ step เด็กแม่ฮ่องสอนว่าเวลาโค้งซ้ายโค้งขวาคนนี้เป็นยังไง
วิ่งเบอร์สอง
นี่อ้อยอ้อยนี่คล้ายๆรถนาต้าเลยไงเป็นรถแคมป์
เข้ามากี่คัน
น่าจะมาเยอะอยู่มันแต่ครั้นี้มันแบ่งกันเป็นช่วงแล้วก็น้าเห็นเขาขับรถข้ามมาจากลาวหลายคันอยู่ เป็น10คันเลยตอนที่น้ามา เกือบ20 คันเลย
อืม
นะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรไหนบอกทุกคนให้ฟังหน่อยน้องฟิง
ตอนนี้เราอยู่กำแพงเพชรไหม
ในแล้วกำลังจะเข้าตาก
กำลังจะเข้าตาก
น้องฟิงมาไกลที่สุดจังหวัดอะไร ของภาคเหนือเคยขึ้นมาเหนือยัง
ยังไม่เคยถึงเหนือเลย
อันนี้คือครั้งแรก
ใช
มาถึงเหนือครั้งแรก
่
แล้วก็กินอาหารเหนือ แล้วกินข้าวหรือยังวันนี้บอกก่อน
ยังไม่ได้กินเลย
ตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่กินนาต้าพาหลานมาอด เดี๋ยวนาต้าจัดเต็มลูกนะ เดี๋ยวเดินทางกันนะครับทุกคนก็ตอนนี้คือเรากำลังจะขึ้นเหนือพาน้องฟิงไปเข้าป่า เอาหลานมาใช้ชีวิตให้ได้นะครับเป็นสาวชาวป่าชาวดอยเขาบ้างนะลูกนะ นะกดไม่ทันมันวิ่ง106เลยลูก
หายไปแล้วอ่ะดูดิ
นู่นอ่ะ พี่นึกว่ามันขับจรวดกันมาอีกนะไปเที่ยวจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไป ตามเรื่องเราดีกว่าเดี๋ยวเราจะพาน้องฟิงมาเที่ยวนะครับนั้นพาน้องฟิงมาเรียนรู้งานรู้จักการใช้ชีวิต แบบที่ควรจะเป็นนะครับนานเป็นสาวเมืองนานต้องเป็นสาวดอยมากนานะบ้างนะครับ ไป ทุกคนเจอรถจีนนะทิ้ง เห็นไหมมาจอดที่เดียวกับเรา เร็วแค่ไหนก็หนีเราไม่พ้นหรอกเราเร็วฝ่า
เขาน่าจะจอดนาน
ไม่ถังน้ำมันเขาใหญ่ดูดิเป็นเบนซ์นะลูก เป็นเบนซ์ว่ะ สวยนะเนี่ย เติมน้ำมันกันเข้าปั๊มก่อนสวยเนี่ยดูดิ อ๋อ ที่ตาก ที่ตากเหรอ
ใช่
ตากนะตากนะโอ้ปั๊มนี้ใหญ่ไหม โอเคครับเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวไปกินอะไรกันนะฟิงนะ หิวยังโอ้ทุ่งนาสวยโอ้ต้องฟิงไปดูทุ่งนาก่อนไปลูก ไป ทุ่งนามีนาแล้วมีนาแล้ว มีนาเดือนนี้เดือนมีนานี่ว่ะนั่นแหละ ที่ตาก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  ตาก โอ้สวย ลูกมา ไม่ได้กลับบ้านนานยัง ไม่ได้กลับบ้านนานยัง
หืม
ไม่ได้กลับบ้านนานยัง
กลับบ้านอะไรเพิ่งจากบ้านมา
เอาเพิ่งจากบ้านมานะจะให้อยู่สักปีหนึ่ง รถสวยนะรถจีนดูดิ ไปลูกไป ทำนากัน นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวให้ลูกสาวไปกินข้าวก่อนหนูอยากกินอะไร
ไม่รู้มีอะไรแนะนำไหม
มีหญ้าอ่อน ตาตากินหญ้าอ่อนบ่อย
อย่างวะ
อย่างวะไปขึ้นรถรอบนรถ เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับ จะมาดูรถจีนไงดูรถจีนกับรถต้ารถใครสวยกว่ากันบอกมาดิ พูดดีๆรถจีนกับรถต้ารถใครสวยกว่ากัน
ก็แน่นอนอยู่แล้วปะ
แน่นอนรถเขา ไปเว้ยสาว รู้ป่ะตรงนี้ตรงไหนรู้ชื่ออะไรรู้ยัง
เกาะลอย
เกาะลอยทำไมถึงชื่อเกาะลอย
เอา เจ้าถิ่นอธิบายดิ
เกาะ ป้ายอยู่นี่ไง คือมันคล้ายๆว่าเป็นสถานที่ที่เป็น จุดที่ว่ามันอยู่กลางแม่น้ำอ่ะเราก็เรียกเป็นเกาะลอยอย่างเงี้ยื
อ ม
แล้วเขาก็จะเอาของมาขายตามบริเวณโซนที่เป็นเกาะลอยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมีของขายแล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยแต่ว่าเขาบอกว่า กะลามะพร้าวน่ากินมาก สนใจไหม
กะลามะพร้าว
เออ
ยังไงนะ
ก๋วยเตี๋ยวกะลามะพร้าวเขาว่ากะลามะพร้าวอร่อยมากแต่ก๋วยเตี๋ยวก็
อ๋อ อ่า
อร่อย นี่ไงกาดเกาะลอยไม่รู้ตรงไหนอะลูก
เอาไปลองดู
นี่คือการมาเหนือครั้งแรกของหลานสาวครับปรากฏว่าร้านปิดป่ะอู้นี่ลุกลุกขวางมือ มีขนมด้วยเหรอเนี่ย เขาปิดแล้วอะลูกนี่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  ร้านอยู่ตรงนี้ เฮ้ยบรรยากาศดีลูก เฮ้ยนี่ปะหนู นี่เปล่านี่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  ใช่ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ วันนี้เป็นนวด
คาเฟ่อะ
กาดเกาะลอยอาสายตากโอ้ยมาถึงจังหวัดตากแล้ว นะไม่ได้มาแวะนานแล้วจะสั่งอาหารกินกันนะครับน่าจะสั่งก๋วยเตี๋ยวกะลามะพร้าวแล้วให้น้องฟิงค์นั่งรับประทานอาหารนะครับทุกคนบรรยากาศดีมากครับนี่ทุกคนลองดู มานะครับ ความลำบากอยู่ที่ไหน ต้องมีอันแน่ทัวร์อยู่ที่นั่นเขาจะยังข้าวมื้อแรกกินตอนเย็นทีเดียวเลยประหยัดมาก นี่พาที่มากันนาต้า อ่ะอันนี้คืออะไรสั่งมาในบอกคนดูหน่อย
อ่าเขาเรียกว่าลวกจิ้มนะ
ลวกจิ้มเท่าไหร่
รวมหมู
เท่าไหร่
เออจำไม่ได้เลย
ไม่รู้อะ <laughs> แต่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวสั่งพิเศษไปน่าจะ40นะ นี่ร้านกะลาแล้วก็นี่เขาว่ากะลาร้านนี้อร่อยมาก
อือฮึ
เชื่อไหม
ต้องลอง
ต้องลองหน่อยลองหน่อยอ่ะนี่ เจ้าสั่งอย่างมาเนี่ย
แคบหมูไง
ทำไมสั่งมากินคนเดียวแล้วร้านต้ากินอะไรเนี่ย
ก็กินด้วยกันแหมหนูไม่ได้กินเยอะหรอก
ไม่ได้นะต้ากินเจ้าแต่เขาว่าเป็นแฟนกันไม่ได้นาต้าจะรักษาภาพพจน์ตัวเองนาต้าจะไม่ให้เด็กมาเป็นแฟนกันนะ
มโนค่ะอย่ามโน
นาต้าต้องมีแฟนแก่กว่านาต้า
อืม
ยังไงลูก
อร่อย
อร่อยก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวกะลา
เตี๋ยวกะลา
ข้างหลังเป็นก๋วยเตี๋ยวโอ้ยลูกฟิง หนู
อะไร
สั่งแบบนี้ถ้วยเท่าไหร่ลองดูดิมันใหญ่จังหนูไปดูดิ
ต้องถามไหมคะ
แม่ค้าเขายิ้มใหญ่เลย นะครับน้องเขาบอกว่าพี่มาทำอะไรอีกแล้วเนี่ยผมเห็นพี่ไปถ่ายตามดอยบ่อยเลยแวะมาตรงเมืองตาก
อืม
ร้านเขาสะอาดมากเลยนะครับเขาเปิดทุกวันนะครับแต่ว่าปิดเฉพาะวันอาทิตย์เขาเขียนป้ายบอกไว้ในนี้
อืม
นะถึงกี่โมงวะเนี่ยดีนะที่เรามาทันนะเนี่ยลูก ทันอยู่ เปิดทุกวันเปิดทุกวันถึง5 โมงดีแล้วนะเกือบได้ไม่กินเอ้าหนูกินเลยชิมเลยชิมเลย แต่ผมจะตั้งกล้องกินก๋วยเตี๋ยวกะลากับน้องฟิงค์ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะพาน้องฟิงค์ขึ้นเหนือนะครับนี่คือการมาเหนือครั้งแรกใช่ไหมหนู
อืม
รู้สึกยังไงมั่งอากาศเป็นไงร้อนดีไหม
ใช่ ตอนเนี้ยเหรอ ปกติ <laughs> เหมือนที่ภาคกลาง
แล้วเมื่อกี้หนูใส่เสื้อกันหนาวใหม่ๆตลอดทางเลย
แอร์มันเย็น
แอร์มันเย็นนาน ลูกสาวสวยก็อย่างนี้แหละนะเดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งกับลูกสาวก่อนแล้วก็เดี๋ยว กินอะไรเราจะมีคำถามจะถามลูกสาวก่อนว่าลูกสาวเนี่ย จะตอบเราได้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอชมนะครับโอ้บรรยากาศดีว่ะ อ้ำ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 ลูกอ้ำ อ้ำสุดยอดมากลูก มา เดี๋ยวกินกับลูกสาวหน่อยนะครับ นะที่ได้กินก๋วยเตี๋ยวกับลูกสาวนะ แม่ก็ลองปล่อยให้มาไม่รู้เลยว่าอันแน่ทัวร์นี่คือสายโหดไง
อืม
เอาลูกมาทรมานแม่โทรตามตลอดไหม
ตลอดเช็คตลอด
เช็คตลอดว่าอยู่ไหนแล้ว แล้วแม่มันหนูก็โทรมามึงพาลูกกูไปไหน <laughs> เออไม่ได้พามาลำบากแล้วกันเลยนะพามาสบายในวันข้างหน้าแต่วันนี้อาจจะทุรนทุรายหน่อย คนอดอยากก็จะว่ากัน นั่น เดี๋ยวนะถามก่อน มีคนฝากถามมา
อืม
เป็นคำถามว่ารีเด็ดเลย
อืม
น้องฟิงเคยอกหักไหมลูก นาน
เคย
ทำไมถึงไม่เคย
คนสวยมาก
อืมไม่มีใครกล้ามอง
เราไปเอาหักอกเขา
อืมใครเนาะเป็นผู้โชคร้ายให้น้องฟิงไปหักอกเขา
เชื่อเชื่อด้วยเหรอ
อืมปกตินะเห็นมีแต่หมามองหนูอะ
มันจะกัดเอาเลย
อืมน้ำจิ้มอร่อยมาก เฮ้ยอร่อยลูกเผ็ดดีน้ำจิ้มแต่เผ็ดมากหนูกินเผ็ดไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่าให้ชิมก่อนที่ว่าจะกินนะครับ โอ้ย อืม ผมเข้าปาก อันนี้ถ้วยอะไรแคบหมูเนี่ย อืมกรอบมาก ลูกอิ่มไหมลูก
10 บาท
เขาบอกกะลาอร่อยหนูลองชิมไหมยังกะลาอร่อยยังแทะด้วยแทะด้วย
แท้เลยเหรอ
แทะกะลาเลย โอ้ยนะ อือหือ น่าคุยนะเอ็มอ่ะ โอ้โหสาวๆมาเต็มเลยลูก อายว่ะ เดี๋ยวขอคิดว่าน้องฟิกเป็นแฟนผม สวัสดีครับ สาวๆจำหน้าได้ อันนี้ลูกสาวครับเอ้ยอันนี้หลานสาวครับ อืม ไม่กล้าพูดเลยเจอสาวสวย <laughs>
เคยอายอะไรด้วยเหรอเนี่ย
อายสิเวลาเจอคนสวยลูกก็อย่างนั้นแหละ นะปิดกล้องนะลูก ได้ไหม
ตามสบาย
ปิดกล้องนะครับอายครับหน้าไม่ด้านเหมือนลูกสาว แต่เขาเข้าใจผิดหมดนั่งคนละฝั่งเลยลูก
ลุงนั่นแหละมานั่งอะไรตรงนี้คะ
เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะไปละ อายเขา เป็นลูกเป็นหลานมันนั่งใกล้ๆอะไรนะเออเนอะเออนะจะแบบจะได้ทำตัวแบบโสดกับเขาบ้างเนี่ย
<laughs> เออ
มีหลานมาคุม อืม อ่ะไปละ ไป อ่ะเดี๋ยวก้อนนะครับมีหลานมาคุมดูดิ พิงเถอะ น้องพิงน่าจะ
มา
อันนี้หลานนะครับ
นอนเดี๋ยว
หลาน หลาน
หนึ่งสอง
ดาต้าบอกว่าถ้าคนดูเห็นต่อคงเกิดอาการหมั่นไส้แน่ๆเลยค่ะ ไว้ครั้งหน้าจะลองแอบถ่ายมาให้ดูกันนะคะ
ความสุขคือการเดินทาง